ยังเชอรินน่ะนะตีนมุนตีติวโย่เช็กช่วงล่างอีกแล้วอ้าวเปิดคลิปเปิดภาพออกมามื่อนี่พอกันอพี่เด้อพี่น้องเลยพอจันนำผ้าออกมาข้างนอกเนาะมาเช็คช่วงล่างว่าสันโดยสบายดี rồi thằng thai sao phải đi đưa bên họ mà xích chỗ lắm thằng xù đỏ luôn mày con rồi đưa lên nữa bãi đâu nhanh tóc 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 tóc อาจจเป็นมื้ออื่นบ่พี่น้องครับฝนตกทําเพือนของน้องพันนอยเอ่อนอนหนาวอยู่ว่นโทรมาเอาไว้เด้อว่าซั่นสิได้ฝากกจาเนาะเอ่อากกรกับไปประตูและวนโดย่นก็อยากได้เงินสว่าสิแล่นมูตรงขึ้นไปให้เพิ่นมื้ออื่นพี่น้องเนาะจ้ขอโทษขอภัยี่เนาะมันบ่ท่ันหลายงานเนาะหลายทางติ อ้ส ah, ิไปป้าตรามอีกแค่มากระมามือเดียวไปป้าอีกแหละเนาะเยไปนอนเพนเยเดนีกบดกองแถมราะว่าไปเป็นคินะมีเสื้ออะไรพี่นองมีเสื้อของแน่นิ้กดยกระสอบมหญงเหมบ่ออ่าะครับครับดี๋ยวมากันเรื่อยเโดย hàng bún cua này thì chị cả bỏ Rồi Hàng đấy là Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phần nhục cần xuống xong xong. Uh, đó, đi phòng phải ra đi đâu Cái vườn bỏ phía nào rồi nó ngay tôi đi này พอจพันพาสาวตะลามมาเลาะมือนี่มืออื่นกับไปบบเวียงอีกแล้วปพารุ่งไปน้องเดินทางไกลแหละหากมาแต่จีไทยเนาะแล้วก็ไปตปโตเซปอนอ่าเชื้อรือวมันทับหัวแล้วเชื้อใช่ได้ไหมเว้ยเออมันน้ำพอจันนั่งเก้าอี้ผูกนั่งเก้าอี้เออมันนี่กี่ฟุตมาเอามาจับมาจับ ชูงเติงเยื่อถ้เชิดอ่ะไปเข้าไปนางถา,ปปาห้ปพนิดบ่ะพระจันิพาไปเที่ยวกันไหมอ๋อกินข้าวกัน,น,นปนนะไเนาะเพราะเพื่อบอเลาเจ้า้าจ้จัจนนกนาทีคือจะโดนเติบนี่ดดเียนายโดยเนูเดียไ,ไปจะไปหากินข้าว เด็ดูงนกั้กางโอ้ไปแ่ปกินกาแฟไปกินกาแฟพาจันท์พาเมื่อไงมานหน้ามาเงพาเอันนี้พาเม่งก็อาชันโกโก้คืนห่นะหนมีงานบุญี่เามองเป็นมือืูนบางเป็นจุดหรือเล่าจูดงานบุญลงไฟลงไฟบ้านเออบ้านโคชเอเออเออ่บ้านสบุญนี่แหละพี่เราเลย บ้านพ่นสีนบ้านนั่นเองปบ้านของเยอเป้นหลายคนเนาะอ่ไปอยู่หันถือว่าโชคดีได้พี่น้องเลยเป็นหมู่บ้านอ่าบัฒนธรรมอ่าเราจะเป็นหมู่มบ้านที่ใหญ่มี่ดบัมไฟนี่ครับดุัมไฟล้านบัดมไฟแสนหลายน้องเชอใช่ไหมบุญบุดมไฟหรือว่าจุดดุดไฟน่าจะลองเจอเนาะไป๊าเบิ่งเพิ่นเตรียมการมื่อวานพี่เรางมื่อวานเนาะอ่าติดปันไม่มีแล้วมื่นว่าพันจุดอ่ะมื่นพันจุดเออไปป๊า มือ่แบบไม่ได้ว่าเบิ้งวันนี้เนาะเธอเออไปเบิ้งมืัอนี้ก็ได้การถ่าไปเบิ้งกันสิปะตอนนี้ถ่ารถเล้วกันเป็นแหมื่อนี่แหะไปย่างเนกไปเบิ้งกีนกาแฟรึเปล่ากีนกาแฟอันไหนกาแฟนะกินเจ้าบ่กินเจ้าเออมีอย่างกินน่ะนะเออข้อวงจรอีดีนี่เนาะชาวเขากับน้ำก็อยู่นี่เลย เรื่องไชอโอโต้โอโอโต้ไปค่ะไปเบิ้งข้างในก่อนขี้นักกินเค้กจ้าเข้ามาข้างในขี้นักกินเค้กจ้าจะกินเค้กอ๋อจะกินเค้กผูกเค้กในตู้บนผูกไปเดี๋ยวไปมีห้องเอนั่งท่าเย็นๆยจะย็นๆเนาะใช่ไหมกับเขาจะสั้ายังาคือคิดเนาะ ทางกาแฟไม่กินหรอจะกินไปเบิ่งไปเบิร์กเค้กไปใช่ปะไปเบิ่งเค้กไปเบิ่งเค้กปไปไปพาตรรัมไปเบิ่งเค้กกันไปด้วยจะกินเค้กมม่ในกระปุกนะเอาไปเบิร์กมาติ๊ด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 มีเค้กอย่างนี้เนาะอู้ออีเค้กตัวเดียนมดินป๊าดินกินบ่เค้กตัวเดียมกินบ่กินเค้กยังไงซะเค้กสุ่มบ่ โอ้มีลายเอยไว้อืมเอาอันนี่เนี่ยเค้กโลนี่ใส่นี่บอเอาไในบ่บอใส่ปัจจัยเือกครับอันนี้บ่อันนี้บ่เดี๋ยวอาชาแขีวบอเลยนะโอ้ชาแขียวขนาดปลาลูกน่ากินบ่นะมีอย่างอีกเลยเบทายูบอบอเดี๋ยวแม่เดือกให้ได้เสร็จเด้อ แต่ดำเลือกเค้กอันนี้พี่น้องเลยไม่รับเลือกเค้กทุเรียนอ้าวเป็นตะกินแท้พอบอพอนาะไปไปนั่งกินนะ้ำผ<ด>ึ้ยจันไอ้เพิ่นไอ้เพิ่นนั่นไปเสิร์ฟป้องไอ้เพิ่นไปเสิร์ฟไปแต่รอหน้าผึจันไปืป่ปอนะ้าเอา้ากับเพิ่นยังจ๋าไปให้อยู่ดินบอกว่าจันไม่เลือกเค้กไง <c oughs> เลือกเค้กไนงะ เค้กงเค้กาเกี่ยวเค้กาถอดเก็บเกเค้กาเกียวพ่อนะาด้านซ้ับขาอย่างไมาแล้วมาแล้วนี่เดเค้กดินอืมเอาเมาเอาว้าวยีดยอ้าวกิมา นี่ของเวลาเลือกนะมึงเนี่ยน้าะาตระำเที่ยวก่อนบะน้เที่ยวกานสหมมีอากาาตระนำเพิ่นไปทัพไทยอยู่ด้วอพี่น้องเเนาะเว้าพอได้ไปในน้ำเหมือนรุดสุตัวไปในน้ำเหมือนลุดเหมารุรถุดพววเนาะรถีัยวกพานองเป็นอ ไปเที่ยวแบบว่าให้สามารถแบกรับนำบากของแม่กะพอทำงานอยู่ทางไทยเมื่อก่อนนนะบริเวณพาไปเที่ยวว่ะพาไปดิมลองมึงแถวเก้ามุงขายเครื่องคองอยู่ช้อยนรกพกอะไรกันอ่องเงยแต่กระสิพาเป็นขึ้นไปตึกที่แล่งเนาะไปยกไปไปขึ้นไปด้วยกสกายบนไป อยากไปอยากขึ้นนะพี่น้องเดี๋ยวเห็นเห็นแต่คนแบบแบบยังเทิงเนาะมีต้นพันว่าอยากอยากขึ้นไปข้างหนึ่งเนาะวันนี้เขากับพอมีเพื่นมีฮอนอลไรก็อยากไปอยากขึ้นมันต้นพันจริงๆเนาะเดี๋ยวสิลองลองเบิ่งพี่น้องจากสิมือไดนแง่ไหนจากพยานสิว่บ้างแง่ไรพยานบ่ว่างจ็กเสื้อ่จะชงกาแฟอ่ะกินตาข้างถ้าชงแก้วดีนะพี่น้องเลย จนนเจ้าคือประจตาเขียวนี่ใช่ใช่บาลูกใช่ไเินปาลุงนี่ปลาลุงมากินน้ำดินเด้อเอาให้จับเทียดนี่ไม่ใช่อเออบุอยากกินก็ไม่ต้องกินนะลูกอยากกินคอร์มันใส่มันเด้อไม่นัดก,กินไหนมันัดซิมบังนี้อาจารย์นี่ซิมบัง จะใช่ไหมคะเุ๊บจุ๊บมาได้พี่น้องได้เค้กยังเค้กทุเรียนบ่นบ่นได้กินทุเรียนสดก็ได้กินเค้กทุเรียนว้าน่าชิมเลยแต่มีทุเรียนสดตำเล็เอย่างเว้ยซิมยังไงแค้กินมันเลยกระเซ็บแล้วพี่น้องเชื่อเชื่อเดี๋ยวน้องชิมได้เชืหอลองคำยังไง มาจนงานมาองเชิญพันบุกินอะไรพี่เอาไน่กินตัวนี้ด้วยกันข้่แบบแคบแะลุติ่มขำอือร่อยคืเรียนละลายในปากเลยใช่แนวอวนได้นี่พี่น้อง ม ok ียังไงมาไปไปไไปเบิ่งเอาเดียวพอไปเบิ่งอันรถก๊อตจากคนเอาอย่งใส่เด้พี่น้องเอ้ยเีนั่งากับลูกาเด้อจๆๆบ่สิมามึงดูสิมึงดูเ่หมู่ได้กินจังเนาะกเพิ่นกินัเียนนําแต่ว่าเพิ่นบ่มักจังเนาะ เอาเีื่อจะเป็นถังคายเป็นคายเฮากระซื้อน่าจะกระจายเงินนะบ่ใช่ให้ลงเชื่อจ่ายเงินแคบอ่ะไปวาวน้ำมันซิ่วรถพนรถแห่งนี้เราหลุมตึงต้องไหยกินเทเรียนนี่ยไปไทยบ่ได้กินบอไปบาจะบอกให้เจ้าซื้อฟังไทยมาให้อยากกินเทเรียนแบบว่าถือมาแต่ฟังไทยสดๆเลย ยงราค <c ười> าราคาเช็ครถยักอนยังรหอืมอืมไม่ยังหต้งเคาคายังก็ค่าบริการ <c ười> ค่าบริการมาหกร้อยคือว่าค่าอยังอยังค่าอุปกรณ์อย่าบงหกร้อยโอ้แค่เดียวหนึ่งเดี๋ยววันนี้เพิ่นบอกกันขอบุกขวองมั้ยในเท่าสิไปสิใส่หรือป่าใส่อยู่ที่เท่าสิบ่ะเจ้าสิไปใส่บอเดี๋ยวสิไปใส่ยูสูนี่ที่เคยเห็นบอแล้วก็แล้วเป็นสูนอีลูสูนสกอตแล้วนักสไปมั่วอะไรอย่างนี้ไปไปไข ที่นี่ก็คือแบบแจ,จ้งหน่ยเอาไปแจ้งนะคะเป็นยังเห็ดจีนฉาดุโอ้เมงวันยาเลยอ่ะเฮ็ดจิม้มแขวปลาลูกมืงเนี่ยมีแขวให้จิม้มบ่อเมืองแขวยิงเนาะมีฟันแมงจำบงเนาะหาปลาลูกมึงเนี่ยเป็นแขวแล้วว่าเศร้านี่นะฮึ ให้แป็งแก้วให้เจ้านี่บอกเห็ดงอนเม่ลัดบอกเด้เม่ลัดเก็บไว้ให้นะมอยเป็นกินลายพี่เราไงเห็บคอเก็บไว้เก็บไว้กินไข่เด้เน่ะน้ำเจ้าในน้ำจานเจ้านี่ไปชิมดูเด้ดูชิมมึงดูนี่มาปล่อยเมล็ดน้ำเนี่ยอะปล่อยเมล็ดน้ำเนี่ยไว้ปอจันไปใสจปอจันไปป้าแล้วไปแจ้งเลย อามากินเพื่อนไปแซ่เย็นเย็นเย็นทิ้บแซ่ทุเรียนมันพอจันกินเบิดแล้วทุเรียนลอกอันพอจันลอกกินแต่ทุเรียนมันเดือแต่ครีมพอจันอะมากินมีจเวลาจอย่านี้มีล้อยากกินทุเรียนจด, <c oughs> ดินสิจัดให้มีแต่สีจัดหายเลยเพื่อนอะ <c oughs> ไปว่าไปกินทุเรียนอยู่สวนมันยอยู่น้ำปลาลุงฝังไทยปุ๊ไปว่าอยากกิน เกบไปดูเกบไปเบิแล้วทุเรียนเนี่ยพอจันกินนานเว้ยละแช่อยู่ปะมีเซตเสียวอะไรอยูเอบอกมาดูนู่แช่อยู่บะเฮ้ไปเกบบนแ้่ไปจีรีเลยพี่ได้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 ยังไงวันต่อม่ะเนียของลูกน้ำถ้วยนกน้ำจานฮันลู โอ้ยเาวตาดำตั้งดื้อดีแม่พดไว้ให้เด้อไปไปกินยูนิดเนาะไปไปกินบ่อนันเพิ่นจูดบางไฟดินก็เห็นบ่พิ่นจูดบางไฟเคยเห็นบ่โอ้เจ๊เป็นยังไงจูดบางไฟเป็นยังไงดินก็เห็นบ่เป็นยังไงพิ่นจุดอ่ะจุดยังไฟชิบอ่ถามปะดุงเลอปะดุงเคยเห็นบ่ปะดุงเคยเห็นบ่จูดบางไฟ พลุงก็เห็นคือดินอยู่บ่บ้านดินบ่มีปีนี้พี่น้องเลยแต่เก่าเลยซีมีปีก่อนๆมีอยู่บนจุดดวงไฟเนาะปีนี้บ่มีน่าจะเป็นปีหนาเลยแต่บ่มีนี่ก็ตะดำก็จะมีโรงทานแน่คือต่ปีก่อนๆกับมีโรงทานเนาะปีนี้บ่มีเชี่ยม้อยมีแต่บุญกองเขาตีฟานตีพานมากอะบม่มีอย่างเลยมันเมืดเลยมีแต่บุญเจ๊ะเนาะเชือกปนผูกไว้ให้ดินนังเลย มาเสร็จปะกันมึงแถวเวลาบูบูด่ะใส่เวลาบบูด่ะใ่่เลยใ่ใช่เ้ยเเผิ่หายเลยพนักงานเพื่อหาของพ่อจันเพิ่อหายด้ดินใจเงินให้เม่ดาเด้อทานนเง้นทานด้ำใจพ่อจันบอกว่าทานน้ำใจให้ดินใจเม่ดาบริมีเงินใดไมลดาบริมีเงินจ่ายอะ่ากปแฟพ่อจันกันทาน้ใจ่ไห กาแฟเย็นกาแฟเย็นๆอันวเย็นะยินตระนยินน้อเอ้าชิมไม่ชื่ออย่าบอกเขาเลยบอกว่าเยออันี้นะนี่เห็นแล้วว่ายีราฟนะน้ำบิวปะเจ้าเห็นน้ำเบบิวปะเบอรบิวไทยเบองปบะเป็นอะไรยีราฟนะยีราฟแต่ข้องาบอก บัดมาถามเบอร์บิวเลยว่าบิวคือเจ้าก็บอกยี้มรับมาเลยยังมาเชเด้อาน้องเชยจะได้บม่ต้องไปไกลอยู่ไทยน้องเชยจะได้ไปเบิึงขึ้นเจ้าเนาะบอกให้เออบิวว่าเอาใช้รถมาเราเด้อเอาใช้ท้ายรถพ่อเตียงเจ้ามาเราแล้อเออบิวจัมพ์พ่อบิวแล้วเนี่ยใช่รถพ่อเตียงค่ะน่ารู้ใจมันไปน้ำติมป่ไปนอนน้ำติมป่ ลกูกจะไปห้งเยียนมี่ว่าเอ้ยมี่ไปไทยกับไปห้งเยียนแล้วหยัดล้วอยากไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียนบ่ไปบ่ะเดี๋จะไปชมห้องเรียนไปบ่ไปแดีวต้องอยู่ให้ได้เลยบม่หอยได้เม่์ไป่งยิ้มป่ะเมย์แล้วก็ไปส่งแล้วก็ไปรับลิ้นที่ตรงบ่แม่ห์มี่มีเมย์จะซื้อถุงหน้าบู้ผู้ให้เดินอย่าอมอย่าอม <Pin> อาทงงงองเียังทองเีปึ้มมี่นะว่าปึ้มนะมีเ <laughs> ขียนเป็นนะบ่เบ<น>ขียนนะเขียนอะไรเขียนนะดินใหญ่ดินใหญ่แล้วจักปีแล้วลุนนะดินจักปีแล้วฮะชองเท่าะไรชองจักปีแล้วชองจักเดือนนะดินน่ะสี่สามปีแล้วดินนั่นอีกชองเดือนกับสามปีจะได้ดินนะ อย่าอมดูด้อย่าอมมันมีเชื้อลูกสามปีเลยเป็นชาวเลยได้นี่เป็นช้าเลยได้นี่นะสามปีเลยเป็นชช้าด้วยไปสบาไปประจั์เอิญไป้หนไปไปลาปลาลุงไปเอากาแฟปราจันมาไปลาป้าลุงก่อนสบยไปเนี่ยเอากาแฟมาเออเนี่ยประจันนั่งชิคามาดับเล่นอยู่ไปสบายดีป้าลุงนี่ให้ได้ให้ได้ เดี๋จะเจืออะไรไปลุงมาสิแกเดี๋ยวลิล่นไปไนเดอ้อพ่ลืน่นเอาไปอจันพอจันนะประจันยังอยู่ยืนอยู่ยนะมันเหเลยมันเห่เลยเดี๋ยวลื่นสิไปถ่ายอันบรรยากาศางานบุญบวงไฟให้เบิง่งป<ะ>่ะป่ะยืนน่ทานเอาเกือบก่อนเกือบก็ไปใส้เกืบกอบอยู่พี่เอาเอาแส่พี่น้องเลยเนาะลาไปลุกจับนี่ก่อนเดอ้อพาตาดาดโต งานบุญกอนมนันอีก่อนพอสิไปเนื่อปะอีกแล้วมะ<า>เอาบายบายไปลุงกันบายบายสบายดีสบายดีอืม